เมีย ฉันจะจิกแกให้เป็นชิ้นๆเลย
อาบัง อ้าว หลับเฉยเลย
ก็เป็นอะไรไปแล้ว ตายซะ
<laughs> อาบังตื่นตื่น ตื่น
เสียงนี้มันไอ้หมอนี่ มันมีกลิ่นอายที่เปลี่ยนไป
อาบัง
ปราณโคโมโด รูปแบบที่หนึ่ง กระชากไก่ชั่วพริบตา
เฮ้ยเพื่อนมาลักไก่กูอีกแล้วอ่ะ ไหนวะ
ชิบหายแล้ว